อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชันติ เตสังอุปาสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชันติ เตสังอุปาสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังอุปาสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมารันติจามาริงสุจามาริสาเร ตายแล้วด้วยกำลังตายอยู่ด้วยและจะต้องตายอีกด้วยตะเทวะหังมาริสามีเราก็จะต้องตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมเอทาสังสโย ความสงสัยในเรื่องตายนี้ ย่อมไม่มีสำหรับเรา เชิญโยมผู้ชาย มาช่วยเก็บผ้า
ภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย น้อมใจกราบถวายความเคารพบารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพยิ่ง กราบขอโอกาสพระมหาเถระพระเถรานุเถระเพื่อนสัตมิกทุกรูปด้วยความเคารพ ขอความเจริญในธรรมความสงบร่มเย็นแห่งจิตใจ จงบังเกิดมีแด่ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนทุกท่าน เอามือลงนั่งฟังธรรมตามสบายนะ วันนี้วันอาทิตย์ที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในค่ำคืนวันนี้ คณะสงฆ์ ญาติธรรม ญาติญาติ ได้พร้อมใจกัน บำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม คืนแรก เพื่ออุทิศกุศลให้กับคุณแม่ปานทิพย์แซ่โห ที่ได้ละสังขารวายชนจากไป ท่านเป็นโยมแม่ของพระอาจารย์ตั้ม ซึ่งพระอาจารย์ตั้มก็เป็นพระที่ดีที่สุดเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติเพื่อมุ่งมรรคผลพระนิพพาน แล้วการบำเพ็ญกุศล ที่หลวงพ่อใหญ่มาพูดเสมอว่า ต้องเน้นที่ผู้วายชนเป็นหลัก เราไม่ได้จัดงานเพื่อ เอาหน้าเอาตา เพื่อเอาเกียรติยศชื่อเสียง หรือว่าเพื่อผลประโยชน์อันใด แต่ว่าเน้นที่ผู้วายชนเป็นหลัก เพราะผู้ที่ส่งบุญส่งกุศลได้ดีที่สุดนั้นก็คือพระพุทธเจ้า คือพระอรหันต์ คือพระอริยเจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ดังนั้น ในคราวครั้งนี้ ลูกๆถือว่าได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุด โดยการที่ นำมาณสถานที่ที่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่มีคณะสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และมีผู้ปฏิบัติธรรม ได้พร้อมใจกันส่งบุญส่งกุศลไปให้ เพราะสิ่งที่ผู้วายชน ต้องการปรารถนาและจำเป็นที่สุดนั่นคือบุญ พระพุทธเจ้าตรัสว่าปุญญานิปรโลกสมิงปฏิทาโหนติปานินัง บุญเป็นที่พึ่งของเหล่าสรรพสัตว์ ในปรโลก คำว่าปรโลกก็คือโลกอื่น ซึ่งไม่ใช่โลกนี้ ในวัฏฏะสงสาร ที่เป็นภพภูมิแห่งการเวียนว่ายตายเกิดมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดภพภูมิ ตัดไปโลกนี้ ที่เหลืออีกสามสิบภพภูมิจัดว่าเป็นปรโลกคือเป็นโลกอื่นทั้งหมด แล้ว ถ้าหากว่าผู้ละสังขารวายชนไปนั้นเนี่ย ไปในภพภูมิที่ไม่ดี สิ่งที่เขาปรารถนาก็คือบุญ ต่อให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีก็ต้องมีบุญเนี่ย เป็นแรงส่งเป็นแรงหนุนเป็นพลังงานในด้านที่ดี ท่านจึงบอกว่าบุญเหมือนเงาตามตัวไปทั่วทิศ บุญเป็นมิตรของเราทุกเช้าค่ำบุญจะอยู่ใกล้ชิดคอยติดตาม บุญจะทำให้สุขทุกเวลา บุญจะคอยคุ้มครองปกป้องภัย บุญจะไปพิทักษ์คอยรักษา บุญจะคอยอุปถัมภ์และนำพา บุญจะหาโชคชัยให้โอฬาร บุญจะเป็น ปัจจัยทำให้รวยบุญจะช่วยชูใจให้อาหาร บุญทำให้ยืนยงชีพคงนาน บุญเท่านั้นทำให้ถึงมรรคผลพระนิพพาน เพราะว่า บุญนี่แหละเป็นที่พึ่งของเราสัตว์ สภาวะธรรม คือการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกอย่างมาจากเหตุมาจากปัจจัย จึงให้ทุกท่านทุกคนพากันเข้าใจ เราจะได้รู้ทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์ รู้ความดับทุกข์รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ชีวิตของเราทุกท่านเนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยปี ก็ต้องจากโลกนี้ไป พระพุทธเจ้า ถึงให้เรามีความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้อง ปฏิบัติถูกต้อง เอาธรรมะเป็นหลัก มีศีลเป็นข้อบังคับ มีพระวินัยสิกขาบทน้อยใหญ่ มาเป็นข้อบังคับ นี่เป็นเรื่องจิตเรื่องใจ ที่ต้องบังคับให้ไปตามอริยมรรคมีองค์แปด พัฒนาด้วยการบังคับกาย บังคับใจพร้อมๆกันไป เราเอาพระพุทธเจ้าเป็นหลัก เอาพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่าง เอาพระพุทธเจ้าเป็นโมเดล ก็เพื่อปิดอบายมุข ปิดทางแห่งความเสื่อม ปิดหนทางที่ไปสู่อบายภูมิ เราถึงจะได้เข้าถึงศาสนา ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็เป็นเพียงนักปรัชญา เหมือนที่เรารู้เราเห็นกันเนี่ย หมู่มวลมนุษย์ถึงพากันไปไม่ได้ ที่ว่าไปไม่ได้ก็คือไปสู่พระนิพพานไม่ได้ ไปสู่ความดับทุกข์ไม่ได้ การบำเพ็ญกุศล ให้กับคุณแม่ปานทิพย์แซ่โห ซึ่งเป็นโยมแม่ของพระอาจารย์ตั้ม ที่ได้ละสังขารวายชน องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็ให้ทำไปตามหลักของพระพุทธเจ้า เน้นผู้วายชนจากไป เราไม่เอาตามความสะดวกความสบาย ผู้ที่จะส่งบุญส่งกุศลให้ได้ดีที่สุดก็คือพระพุทธเจ้า คือพระอรหันต์ คือพระอริยเจ้าทั้งหลาย สำหรับสามัญชนส่วนใหญ่ ก็ไม่ค่อยมีบุญไม่มีกุศลที่จะส่งให้ เพราะแม้แต่ตัวเองก็ยังเอาตัวเองไม่รอด ผู้ที่วายชนจากไปเนี่ยถึงได้มีประเพณีบำเพ็ญกุศล เพื่ออุทิศบุญให้ ก่อนจะนำสรีระร่างกายไปประชุมเพลิง พระอาจารย์ตั้มเป็นพระที่ดีที่สุด เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติเพื่อมุ่งมรรคผลพระนิพพาน ก็พยายามทำเต็มที่ แต่โยมแม่ก็มาจากไปตามสภาวธรรม ผู้ที่เป็นญาติญาติก็ให้เข้าใจ ญาติส่วนใหญ่ ก็พากันอยู่กรุงเทพ อยู่ในเมืองหลวง ไม่สะดวกในการมา ไม่สะดวกในการไปก็ไม่เป็นไร เพราะเราเน้นที่ผู้วายชน เพราะการจัดงานเราไม่ได้เน้นที่ความสะดวกความสบาย ไม่สักเอาแต่ว่าทำพอเป็นเสร็จพิธีแล้วเผา เราต้องเน้น ส่งกุศล เต็มที่เพื่อให้ผู้วายชนไปสู่สุคติโลกสวรรค์ มรรคผลพระนิพพาน ซึ่งก็จะบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมไปทุกคืน แล้วก็ ในวันพฤหัสบดีที่ห้ามกราคม ก็จะได้ นำสรีระร่างกายของคุณแม่ปานทิพย์ไปประชุมเพลิง สำหรับวันนี้ ก็จะพูดเพียงเล็กน้อยเพื่อให้เข้าใจ บุญกุศลนี้ ก็ขอมอบให้ส่งให้ กับคุณแม่ปานทิพย์แซ่โห เพื่อไปสู่สุคติโลกสวรรค์มรรคผลพระนิพพาน ขอตั้งจิตอธิษฐานใจ ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยและบารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอกุศลสมภารทั้งหลายทั้งมวลที่คณะสงฆ์และญาติธรรมได้บำเพ็ญร่วมกันในคราวครั้งนี้ ขอจงสำเร็จแด่คุณแม่ปานทิพย์แซ่โห หากท่านมีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์หากท่านมีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ในสุคติโลกสวรรค์จนกว่าจะถึงมรรคผลพระนิพพาน ด้วยอำนาจแห่งพระสัมมาสัมพุทธะขอทุกท่านจงชำนะความขัดข้อง ด้วยอำนาจแห่งพระธรรมอันเรืองรองอย่าได้พ้องพานหมู่ศัตรูมาร ด้วยอำนาจแห่งพระอริยสงฆ์ขอทุกท่านจงเป็นสุขทุกสถานอันตรายใดๆไม่แผ่วพาน พระสัทธรรมอภิบาล ถึงมรรคผลนิพพานทุกท่านเทอญ